เอาใครนั่งใกล้ปวดด้วยแล้วกัน
อะไรเชือก
นะ เดี๋ยวเดี๋ยว
นี่อัดวิดีโอไหมเนี่ย
วิดีโอ นี่ครับ
ก็จะซื้อกล้องนั่นน่ะเอาไว้ติดบนหน้าอก
นี่ครับ
กล้องอะไร
กำลังไปครับ
ไอ้กล้องโกโปรเรา
ทริป
เออ
สามพันกว่าบาทนะ
ทริปเลยนะ เอา
ทำไมไม่ใส่หรอกมันท้ายครับ
เอาใส่ไปดิ
ประกาศบรรท้าย
ไม่เป็นไรใส่ไปดิ
โอเคมีนี่ไอครับไอ
โค้ชครับ
นี่ข่าวประจำ
พี่หรอ
นี่พี่มดพี่มด
พี่เพิ่งกลับจากวิ่งเวียน
หนอหนอนี่ตอนนี้ปิดหน้าปิดตาครับ อันตรายวันนี้
หนีเมียมา
จันแมนนี่จันแมน
ว่าชัวร์เลยวางระเบิดมาแน่เลยวันนี้
ใส่อะไรเยอะแยะขนาดนั้นนะพี่โอ๊ต
ไม่รู้
ถามจริง
ออกแล้ว
ไม่
ดิฟดิฟ
นี่ไม่ต้องไม่ต้องถ่ายถ่ายภาพสดนะแค่ภาพสดไม่ต้องถ่ายนะ
เอ้ยเดือนเดี๋ยวแล้ววันนี้วันเดือนหน้าจองต่อเลยนะ
ใส่ใส่ ใส่โค้ดครับ ไปเรากำลัง ออก ปลาข่าว
เออเขามีไอ้กล้องดำไอ้ไอ้กล้องนั้นเดี๋ยวโค้ดลงไปที่ปอเดี๋ยวโค้ดลงไปเอา
ได้ได้ได้สบายอยู่แล้วพี่เมื่อก่อน
โอ้บอกภาษาตายายด้วยสิครับ
ดำน้ำประจำอะ ยังไงพี่ก็ดำน้ำมุดไปโผล่เรื่อยอะ
ใช่เปล่า ไอ้ที่มีน้ำโคลนก็เอาจนนะชั่วโมงนั้นน่ะ
ไอ้นั่นเขาเรียกไม่ได้ดำน้ำเขาเรียกแขกแขกแขกไข่
ข่าวเขาไว้ชะลอคลื่นเหรอ ผมนึกว่าปลูกหน่อไม้อะ
รู้สึกจะรู้สึกจะแป๊ก
ผมมองมา ให้สุดยอดนะ
เป็นลูกเรือไอ้มาเป็นเด็กเรือครับ
เด็กเรือนะเด็กเรือเก่าครับวันนี้ วันนี้ทำงานดีครับ
ติ๊บอย่าลืมติ๊บผมเยอะๆนะครับ
ครับ วันนี้ก็เราจะเที่ยว นี่ หมายนี้นะครับ เป็นไรนะตรงนี้เป็นไรนะเป็นโป๊ะเก่า
โป๊ะเก่าโป๊ะประตูเก่าครับ
โป๊ะประตู
เลื่อนปลายปลายลงมาหน่อยเดี๋ยวพี่หนอมเหยียบ
โอ้มืดตื่นแล้วพี่มดมองไม่เห็นเลย
วัด เลื่อนปลายลงมาหน่อยเดี๋ยวพี่หนอม ของเชือก ของฝั่งไหนพี่หนอม
เส้นเนี้ย เส้นเนี้ย
เส้นนี้ อ๋อเส้นนี้มันเป็น
นี่อาวุธวันนี้อาวุธหนักมา
ต้นไหนอะถามไปยังอะ
โอ้โหโอ้โหพวกมันไว
หืม
พวกมันจะไวกว่า
อืม
ผู้ชาย
หนอนแล้วหนอนอีกแล้วหนอนมาแล้วได้ครับโศกโอ้โหโศกดีมากวันนี้
ถูกไหม ทำไมไม่ผูกอ่ะ
กุเลาไทยนี้กำลังทอดน้ำปลาอร่อย
อืม
อ่า
นี่ เป็นเบ็ดโศกเลยครับ
อร่อยครับ มือสอบมือเป็น
อืมเป็นโศก
ผมโยนก่อนนะครับไม่ต้องใส่หรอกเดี๋ยวใส่ทีเดียว
นี่ฮะ
ต้องเข้าไปจ่อข้างในครับถึงจะดีโศกเลยนะ ต้องโศกหลายคันเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปให้ครับ
มี
เด็กตกมีแค่ตัวเดียว
อะไรครับ
มี
โอ้นี่ไอไอนี่ครับนี่ครับ เราโอ้โหไหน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 ตัวนี้ใหญ่มากเลยครับ
ใหญ่เลยเว้ย งาม
เรากูเรางาม
รุ่นนี้เอาได้ครับ
มา
สองตัวไปเลย
อือหือเอ้าพี่มด
เฮ้ยได้แล้วเว้ย
โอ้
ได้พี่
หลอกดาวอีกแล้ว
เฮ้ยเรากินบ๊วยเราต้องอยู่บ๊วยในหรอก
อืม กินบัว
เออแมนบ๊วยกินให้กินเนี่ยเนี่ย
ไหนไหนไอ้หยิบตัวโชว์หน่อยไอ้หยิบตัวโชว์หน่อย
โอ้โหแมนไอ้ตัว
โอ้ตัวนี้ใหญ่
gripper ไปไหน
โชว์ไม่ได้เบ็ดเกี่ยวเสื้อ
อ้าว ตลอดอะ
gripper ไปไหน
หลอกดาวอีกแล้ว
มา ไปดูเองไอ้ไม่หยิบเดี๋ยวดูเองนี่
gripper ไปไหน
นี่ดูนี่ครับพวกเรา
ถ่ายกูเราจะไปถ่ายไนกี้อะ
อือจะขายรองเท้าพอดีเลยโอ้ย
เอ้ย
เดี๋ยววันนี้ครับ
เอ้ย รถมาวะ
เอ้ย
เอ้ยใครไปตามพี่มดหน่อยดิ
มดมดตื่นตื่น
ว่าแล้วนะ
เย็นโถ
ผมบอกแล้วคนแพ้ต้องดูแลตัวเอง
ไง
นี่ครับ บรรยากาศ
รถออกฟ้าไปกินกินข้าวที่ไหนวะ
ข้าวกันก็ได้ครับ เราแวนเนี่ยเราเนี่ย พาลงมาขึ้นนี่
นะ
สาม สาม
นู่นตรงนกยูงนู่นน่ะ
โอ้ตกเยอะๆได้ครับดูสองอ้าวมาแล้วครับสองคนนี่
ไม่มาเนี่ยไม่ขึ้นเลย
เนี่ยได้แล้วครับจานแมนจานมดไม่มีมีแต่กุ้งเก่านี่ครับนี่ดูตัวดูตัว
ใหญ่เลย
ดูตัวเลยครับดูตัวเลยครับ ได้แล้วจานแมนดูเยอะตัวนี้เยอะแรงแรงใหญ่ใหญ่ มาแล้วมาแล้วครับมาแล้วกูเรากูเรา มาแล้วขึ้นมาแล้วโอ้โห ไปนี้
ไปทางไหนก็ไม่ไป
นี่ครับนี่เซียนหนอกำลังทำเบ็ดอยู่
เป็นกรามครับตรงนี้ขอคีบหน่อย
ครับแม่
เต็มคอ
เหลือไหนใครใครไม่ได้ยกมือใครไม่ได้จ่ายค่าเรือด้วยนะครับโอเค
อ๋อ
ตามที่ตกลง มาหมดดิ
ฮะ
มันกินปลาเราอะดิ
เออแดดเดียววะล่ะ
เอาเลย
ฮะเอาสิ
แดดแดดเดียววะล่ะ
ไหนวะ
เดี๋ยวขึ้นไปแล้วพี่ก็ไม่รู้จักไอ้แค่นั้นเอง
ครับเจ้าเห็นลงมาครับลงมาขึ้น
ต้องรู้จักผมนะ ผมไม่ได้มากับผมแล้วกัน มาใครก็ไม่รู้บอกเขาว่า ออกของอาทิตย์ออกออกช่องสาม
สองสามอีกดังเลย
บอกเรือประมงมา
วันนั้นนี่มันติดติดคลื่นนี้ป่ะชะลอนี้ป่ะ
หน้าบางเจ้า
ติดบางกระเจ้า
แนวกั้นนะเข้าไปข้างใน
โลมาอยู่ที่นี่ครับ
เฮ้ยนี่เหรอห้อม
ไปไหนก็ไกลไปนั้นนะ
หลักกินดีแล้วครับตอนนี้ อืม
โอ้โห
เกี่ยวมือแล้วครับ
ไม่ได้เกี่ยวมือแม่งเล่นจะสากเลย
ปากดิ
ไอ้นี่ปากมันเป็น
ฟันนะมันเป็นฟันเล็กๆอะ ยังไงก็ได้ครับ
อุ้ยอ๋องดได้แล้วได้ตัวแล้วครับ มาแล้วมาแล้ว มาโอ้โห หลอกตลอดเลย
อืมใจเย็นดิ แหมหน่อยนะ
ฮะ
ใจเย็นดิ
แล้วพี่อยู่คนเดียวตอนนี้
<laughs> เอาไอ้ครับไอ้ครับอยู่วะ โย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  โอ้ได้แล้วได้ตัวแล้วครับไอ้ไอ้อือวันนี้ นี่ไอมาแบบ ตกกินอยู่คนเดียววัดอยู่คนเดียว
มากับพี่มดครับวันนี้
เอาละ อืม
ไม่น่าทำกันเนี่ย
อ่ะ ดูไซส์ดูไซส์นี่ครับ อืมกูเรากูเราอืมแจ๋วแจ๋ว
วันนี้มากับพี่มดนะครับ กลับก็
อย่างคนเดียวครับ
<laughs>
ถึงพุทธไม่เอากลับครับงอน
เอาเอาได้แล้วได้แล้วได้แล้วว้าในสุดก็ได้แล้วครับ <laughs> ได้แล้วได้ใหญ่ได้ใหญ่ด้วย มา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  ได้กันตัวได้ตัวใหญ่ใหญ่
ใหญ่มากไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย มดใหญ่มดใหญ่จริงเอา ตัวนี้ใหญ่มาก เบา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 
สายหน้าใช้ใหญ่หน่อยดีกว่า
ขาด
ขาดขาดใส่หน้าขาด
โอ้
สายหน้า
ไปช็อกโกแลต
หัวใหญ่ใหญ่
ไม่นับครับปลาหลุด
เอาไม่นับแล้วครับว้าใหญ่ตัวนี้ใหญ่สุดเลย
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ขาดขาดใหญ่
เดี๋ยวปลาหนีอีกโอ้
ใหญ่มากอ่ะ
ใหญ่
ไม่อยากดูกันนี้ ก่อน
เมื่อกี้เขาอยากจะดูกันนะไม่มาให้เห็นนะ
เขาอยู่ข้างในโน่น
เออ
<laughs>
ผมไม่ดูเลย
หมาเหรอ
มาแล้วปลามจะหนีเลย
นี่เมื่อกี้ขึ้นตรงนี้
เออขึ้นอยู่ได้
เหรอ
ผมก็เลย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้
เสียดายครับ
เห็นคุณไม่ได้เรื่องเลยคุณคุณหนุ่ม
พี่มด พี่มดตัวโลมั้งน่ะใครไม่รู้มันใหญ่ขนาดนั้นเอ้า
ใช้สายพีหน้าเลยก็ได้
พี่พีไปเลยพี่มดเส้นเดียวใช่ป่ะกำลังย้ายหมายแล้วครับไปตบกดนะ
อืมเส้นเดียวพี่
อะไรพี่มด
ปรากฏครับปรากฏ
อย่าไปกดปลานะครับ ตกปลากดนะครับจะทำแบบไอ้นะ
ไอ้ชอบไปกดปลา
ไอ้ชอบกดปลาเหรอ
ใช่ใช่ใช่ไอ้ไม่ชอบกดปลา
อืมหมายนี้พอสมควรเดี๋ยวเราไปดู
ปลาครึ่งถัง
ปลาครึ่งถัง งานเช็ด นี่ เราเรา อ๋อ